ครับวันนี้ลองมาดู REVO เกียร์ออโต้นะฮะรถคันนี้รถเดิมนะครับรถเดิมเดิมสนิทเลยนะครับ ก็ พอไม่มั่นใจแต่แต่ไม่น่าไม่น่าทำเพราะเสียงมันไม่ดังเมื่อกี้ ก็ แรงม้าเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะเมื่อกี้วัดบน dyno นะครับ จูนแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะฮะสามสิบห้าม้าบวกนะครับอ่าประมาณนั้นแถวนั้น ก็แรงบิด อ่าแรงบิดอันนี้ดูมาเมื่อเมื่อกี้ดูแรงบิดมาอยู่ แรงบิดเดิมนะครับ ประมาณยี่สิบแปดฟุตปอนด์นะฮะถ้าถ้าเป็นนิวตันเนี่ยมันจะมันจะไม่ตรงนะอ่าแต่แรงบิดของที่เขาสเปคที่โอเคมาคือนิวตันนะครับแต่เราอ่านเป็นฟุตปอนด์นะ ฟุตปอนด์มันจะแข็งกว่านะฮะ อ่าแรงบิดฟุตปอนด์มันจะแข็งกว่ามันต้องเอา หนึ่งจุดสาม ไปคูณคันนี้ แรงบิดคันนี้ยี่สิบแปดฟุตปอนด์พอจูนแล้วสามสิบห้าฟุตปอนด์ซึ่งแตกต่างจากเดิมมากนะครับคือพูดง่ายว่าวิ่งเนี่ยรู้เรื่องนะครับถ้ามีแรงบิดขนาดนี้นะฮะ คือการออกตัวอะไร ความรุนแรงนะครับการออกตัวมันจะ ทำให้รถเคลื่อนตัวได้ไวกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ โอ้นี่ผมกดเบาๆนะ รถหน้าเชิดไปเลยนะ ล้อฟรีด้วยเมื่อกี้ต้องยกคันเร่งเปิดคันเร่งหน่อย ร้อยแล้วนะอันนี้เปิดคันเร่งแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ลอยตัวเร็วมาก ลอยตัวเร็วมากแต่คันเร่งสิบเปอร์เซ็นต์นึงนะล้อฟรีเลยนะครับ ลอยตัวเร็วมากแป๊บเดียวร้อยร้อยยี่แล้วนะอันนี้อันนี้เลี้ยงเลี้ยงได้นะเลี้ยงเลี้ยงได้ไม่ได้กดนะ เพราะว่า กลัวเรื่องรถออกซ้ายขวานะ ผมกดเบาๆแบบเบามากเดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอ้ถ้าถ้าอย่างนี้มีฝุ่นอย่างนี้ผมว่าไม่เหลือสลิปนะครับมันล้อมสลิปแน่นอนต้องต้องเลี้ยงเบาๆเลยนะฮะแล้วค่อยกด อันนี้รถเดิมๆเลยนะ อ่าฟรีใช่ไหม การทำงานเลย คือแบบ โอ้พุ่งแบบว่า โอ้โหต่อเนื่อง ขับไม่เหนื่อยแน่นอนนะฮะ ไปปิวเลย อ่าแป๊บเดียวกลับมาแซงคันนี้แล้วนะ โอ้ว่าขี่ขี่ดีมากนะครับเบาเลยนะฮะ แล้วก็ แบบนี้ถ้าถามว่า วิ่งเนี่ยมันไม่หงุดหงิดนะฮะวิ่งใช้งานก็จะ ลื่นๆไปเรื่อยๆนะฮะ สบายๆกดก็มานะครับ ไม่มีควันสักนิดหนึ่งก็ไม่มีนะฮะ สเต็ปนี้มองไม่เห็นควันแน่นอนนะฮะ ลื่นเลยนะฮะ ร้อยสิบร้อยยี่วิ่งเปื่อยๆออกต่างจังหวัดนี่สบาย ร้อยสี่ร้อยห้านี่แช่ได้เลย คืออันนี้ไหลๆไปสบายเลยนะ คือออกปุ๊บเปิดคันเร่งได้เลยออกปุ๊บเปิดคันเร่งได้เลยเพราะรถอะมันเคลื่อนตัวตึ๊ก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 ร้อยปุ๊บเราเปิดคันเร่งก็ประหยัดน้ำมันแล้วนะฮะเราไม่ได้เหยียบคันเร่งเยอะนะฮะ เนี่ยเราเหยียบมาอย่างเงี้ยเราเราเปิดคันเร่งแล้วนะฮะ เหยียบส่งขึ้นไปนิดนึงอ่าอันนี้เหยียบส่งไปนะพอความเร็วได้ปุ๊บเปิดคันเร่ง ไหลนะครับอ่า มันก็จะกินน้ำมันน้อยแล้วเพราะช่วงยกคันเร่งเนี่ย อ่า onboard มันจะเซ็ตแบบว่า แบบดูค่ารู้เลยว่ามันจะประหยัดน้ำมันกว่าเดิมโอ้โหไหลดีมากนะครับ ไหลจะติดตูดเขาอย่างเดียวเลย อ่าเร็วๆนี้มี Raptor นะฮะ Raptor จูนได้แล้วนะฮะที่ร้านนะครับ Raptor จูนเกียร์ได้ด้วยนะครับ Ford ตัวใหม่ เอ็ม ซี Minor Change Ranger จูนเกียร์ได้ด้วยนะครับ แจ๋วแน่นอนนะครับอันนี้ Raptor นี่คือจูนโห pattern การจูนมันเยอะมากนะครับเดี๋ยวใช้เวลา อ่าให้เรา อ่านั่งหา pattern map ที่สมบูรณ์ที่สุดก่อนแล้วจะเอาออกมาให้ดูนะฮะ Raptor นะครับอ่าเตรียมตัวได้เลยนะครับ Raptor จูนเกียร์ได้ด้วยนะครับจูนช่วงจังหวะเกียร์ได้ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะก็ถามว่าจูนได้แต่ต้องต้องจูนไหมมันไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะของเขาออกมาก็ดีแล้ว นะครับอ่า แต่แค่ว่าหลักๆอ่ะอยู่ที่เครื่องนะถ้าเครื่องยนต์มันกระชับมีกำลังมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีไปหมดนะครับอ่า ถ้าอย่างบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเกียร์มันเหมือนว่าเปลี่ยนช้าหรืออะไรจริงๆมันไม่ใช่นะเครื่องอ่ะมันไม่มีกำลังนะฮะพอเครื่องไม่มีกำลังเกิดอะไรขึ้น speed ไม่ถึงเกียร์ก็ไม่เปลี่ยนมันก็เลยแล้วว่ารถคันนี้มันลากยานไปเหลือเกินอะไรประมาณนี้ จริงๆอ่ะกำลังเครื่องมันไม่มีนะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับเกียร์เลยนะครับอ่าแต่พอมีกำลังปุ๊บมันก็ทำให้ ไอ้ช่วงที่มันเปลี่ยนอ่ะ หดลงมานะครับอ่าถ้ารถมันยานมันไม่ไม่มีกำลังช่วงที่เกียร์เปลี่ยนเนี่ยจังหวะมันจะยืดออกไปยืดออกไปยืดออกไปนะฮะแต่ถ้ารถมันมีกำลังมันกลับมากระชับเนี่ยจังหวะเปลี่ยนมันจะตึ๊บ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 มาพอดีเลยนะครับ เพราะว่าโรงงานเนี่ยเขาเขียนมามันก็ดีแล้วเกียร์นะฮะที่เขาเขียนมามันก็แบบ smooth แล้วนะครับ โอ้โหมาแบบแม่งดึงหลังติดเบาะเลยไหม โอ้แซงแบบแซงง่ายอะ ไม่ต้องเหยียบอะไรเยอะเหยียบสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นปิวเลยนะครับลูดขวาได้เลยนะครับ แซงแบบสบายๆเลยนะฮะ อ่าวิ่งอย่างนี้ถามว่า คือ สมมติว่าการกินน้ำมันเท่าเดิมเนี่ยแต่เราได้อัตราการเร่งอ่ะมันก็คุ้มแล้วนะฮะสมมติว่า กินสิบสองโลลิตรเหมือนเหมือนเดิมสมมติว่ารถเดิมสิบสองโลลิตรอันนี้สิบสองโลลิตรแต่อันเนี้ยสิบสองโลลิตรแบบไม่หงุดหงิดนะฮะก็คือไม่ไม่ต้องมาลุ้นว่าเอ้ย ออกทันหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับถนนต่างจังหวัดบางบางจังหวัดยังเป็น เลนคู่นะส่วนเงี้ยนะครับอ่าไม่ได้เป็นสี่เลนงี้นะบางทีการแซงแบบปุ๊บแล้วเข้าเลยอย่างงี้มันก็ยากอยู่นะถ้ารถไม่แรงนะ อ่ามันก็ลุ้นๆหน่อยนะครับว่าว่าจะพ้นหรือเปล่านะครับอ่าถ้าใครเคยขับเส้น อ่าเส้นไปอีสานเนี่ยอาจจะมีถนน ที่เป็นเลนเดียวนะครับก็ ตรงนั้นก็จะต้องไปลุ้นกันหน่อยนะฮะแต่ถ้าอย่างเงี้ยรถที่จูนไปแล้วเนี่ยมันมีความมั่นใจในการขับขี่มากกว่านะฮะ เวลาเราแซงแล้วกดปุ๊บแซงปุ๊บเข้าเลยบางคนไม่ได้ทำรถจะไป วิ่งเร็วอะไรนะแต่ ขอแค่ว่าใช้งานแล้วมันเออเฮ้ย ขับแล้วมันรู้สึกดีไปอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็อันนี้ก็เป็น REVO นะฮะเกียร์ออโต้เกียร์มือก็ได้ Fortuner ก็จูนได้นะครับ Fortuner ก็จูนได้นะครับ คันนี้วิ่งมาแสนห้าหมื่นกิโล ผมสังเกตนะรถประมาณแสนโลเนี่ย คันหน้าจูนแล้วแรงนะฮะ รถประมาณหลักหมื่นนะจูนยัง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 ไม่ค่อยแรงอะไรเพราะว่า มันยังฟิตอยู่นะพวก clearance ไอตัวระยะห่างของไอพวกชาร์ปพวกอะไรมันมันยังตึงอยู่นะฮะมันเหมือนเครื่องมันสดเกินนะฮะแต่พอเหมือนกระบอกสูบอะไรทุกอย่างมันลื่นแล้ว มันจะมีกำลังกว่ารถที่ว่าวิ่งกิโลน้อยทุกคันเลย นะครับดูจากกิโลรู้เลยถ้ารถบางคันเนี่ย สักแสนหนึ่งเนี่ยแสนห้าเนี่ยกำลังกำลังลื่นเลยนะครับกำลังพิ้วเลยนะครับ อ่าถ้าไปเทียบนะถ้าอย่างคันนี้ตอนที่เป็นสามหมื่นโลวิ่งไม่ได้อย่างนี้หรอกก็ก็ก็ดีดีเท่านี้แต่ไม่ดีเท่า ประมาณนี้แต่ไม่ได้ดีเท่านี้อ่าไม่ไม่ไม่ลื่นขนาดนี้คันนี้ถือว่า feeling ในการขับขี่ถือว่าลื่นมากเลยนะถือว่าลื่นนะผมชอบเลยคันนี้ขับแล้วเออรู้สึกมันลื่นนะ แรงม้าไม่เยอะ แต่ขับแล้วมันมันลื่นมันแบบเออเนี่ยคือเครื่องมันนวดมาแล้วนะฮะมันนวดกิโลมันอ่าเครื่องมันเริ่มแบบลื่นนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องสักรอบนี่แบบ รู้เรื่องเลยนะแบบว่าดีเลยอะแบบ ขับแล้วแบบ perfect เลยนะครับ อ่าเกียร์ออโต้รถกระบะนี่ ขับประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับ เครื่องเครื่องนะครับถ้าซื้อมาป้ายแดงนะครับเราขยี้ขยี้มันหน่อยนะฮะอย่า คืออย่าขับให้มันช้าจนจนจนเครื่องมันเคยตัวนะ อ่าแล้วแล้วมันจะติดเป็นเหมือนเป็นนิสัยเครื่องเลยมันมันจะก็อื้อหน่อยนะฮะแต่ถ้าเรานวดนวดมันหน่อยนะขับเร็วหน่อยนะครับอ่าขับเยอะหน่อยเดี๋ยวเครื่องมันจะลื่นนะครับมันเป็นอย่างนี้ทุกคันจริงๆอันนี้มันเป็นแบบ เป็นเรื่องจริงเลยนะอ่าเรื่องจริงเลยของรถรถป้ายแดงเนี่ยลองเราขยี้ขยี้มันหน่อยนะขับ ขับมันตั้งแต่ออกมาเนี่ยให้มันเหมือนกับว่า อย่าไปขับเปลือยนะฮะมันมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะรถมันก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ พอรถทุกคันเนี่ยมาแฟดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะบางคันเนี่ยมาสามคัน เอ็ม จี เนี่ยมันมีมันมีคันเดียวที่ลื่นเพราะว่าคันนั้นเขาซิ่งขยี้คันเร่งหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะทำให้เครื่องยนต์มันลื่นนะฮะแต่ถ้าบางคันขับแบบช้าตลอดนะฮะเครื่องมันก็จะหนืดๆนะครับ อ่าวัดแรงม้าบน dyno เนี่ยเทียบกันได้เลยไอ้คันนั้นจะน้อยกว่านะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับสำหรับรถที่ว่ารถรถเดิมๆนะครับ เนี่ยคันนี้แสนห้ากิโล ลื่นเลยนะครับขับลื่นพอแฟดแล้วโอ้โหดีมากนะครับ คือแรงม้าไม่เยอะ แรงบิดไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าวิ่งแล้วประทับใจนะครับ คันนี้มีมีแรงบิดให้ให้ใช้จากเดิมพอสมควรเลยนะฮะอ่า ถือว่าถือว่าดีเลยนะครับ ดึง เหยียบเบาๆก็พอแล้วไม่ต้องเยอะเลยนะครับ เกียร์ automatic นะครับคือ อ่า จูนต้องมีขอบเขตนะฮะเพราะว่ามันเกียร์มันรับเขาเรียกว่ารับ load รับภาระเยอะนะฮะเรา ต้องดูถึงแรงม้าแรงบิดด้วยว่ามันเกินเพจหรือเปล่านะครับ step ที่ร้านทำไปนี่คือ ยาวๆนะครับอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ ห้าแสนกิโลไม่มีปัญหานะครับ คืออยู่ใน limit เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ผมทำเกี่ยวกับไอตัว setup รถ บ่อยนะครับแต่ก่อนผมจะมีลูกค้าคนหนึ่ง นะครับคือเขาเล่นรถประมาณพวก รถซุปเปอร์คาร์รถอะไรประมาณนี้ลูกค้านี้ รู้จักกันนานแล้วนะฮะ เขาชอบมาเบิกของซิ่งใส่รถอย่างตอนนั้นสามห้าศูนย์ แซด เนี่ยคือคันละห้าล้านเลยนะตอนนั้นเขาเบิกใส่ supercharge ใส่อะไรใส่เทอร์โบอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ซอลเลอร์เขามีซอลเลอร์อีกคันนะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะบอกสเปคมาเลยว่า ห้าม boost เกิน ศูนย์จุดสาม เกียร์พัง คือด้วยความที่ว่าเจ้าของรถเขาก็แบบ อยากลองอ่ะอ่าให้ปรับไปเลยอะไรประมาณนี้ พังจริงนะฮะเขาคำนวณกันมาหมดแล้วคือรถเนี่ยพอแรงม้ามันเกินไปเนี่ย เกียร์มันจะรับไม่ไหวนะครับเกียร์มันจะรับไม่ไหวเพราะฉะนั้น step ที่เราทำให้เนี่ยคือเรา เราคือเราได้การทดลองมาหมดแล้วนะฮะคือมีการทดลองมาหมดแล้วอย่าง อย่างเอ่อ <coughs> คันนั้นคือเซตเทอร์โบเป็นสามห้าศูนย์ Z เซตเทอร์โบนะเขาบอกเลยว่าห้ามเกิน ศูนย์จุดสาม คือเครื่องไม่ได้เป็นไรแต่เกียร์มันไม่ไหว ปรากฏว่าเกียร์มันก็เหมือนกับว่าเริ่มหมดแรงไปเรื่อยๆนะครับอ่ามันไม่ได้พังทีเดียวนะมันมันคือมันค่อยๆสึกหรอไปแล้วก็ สักพักก็วิ่งไม่ไม่ไปประมาณนี้นะฮะอ่าไอตัวพวกนี้ผมทำบ่อยนะแต่ก่อนไอพวกรถรถที่ว่า รถเดิมๆแล้วมาเซ็ตโบแบบว่ารถรถแบบว่ารถ standard แล้วซื้อชุด kit มาจากญี่ปุ่นเนี่ยแต่ก่อนผมทำบ่อยมาก ชุดละสองแสนมั่งแสนหนึ่งมั่ง supercharge บางทีซุปเป็น supercharge คู่นะฮะอ่าอย่างคันซอลเลอร์ก็เป็น supercharge คู่วิ่งประมาณสามร้อยสามสิบเลยนะบนบนทางด่วนนะเป็นเครื่อง วี แปด สี่พันสามร้อย เขาก็จะบอกสเปคมาแล้วว่า ห้ามเท่าไหร่เกินเท่าไหร่เนี่ยส่วนใหญ่ รถเดิมเซ็ตเทอร์โบเนี่ยเกินหกสิบม้า ไปเลยเกียร์นะฮะเกียร์มันจะเริ่มเริ่มไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นการจูนรถเดิมๆเนี้ย แรงม้าจะต้องไม่เวอร์เกินไปคือเกียร์ต้องรับได้นะครับ ผมถึงบอกว่า ทำ stage หนึ่งแบบที่บอกเนี่ยรับรองลูกค้าแบบไม่ผิดหวังคืออยู่กันยาวๆนะฮะ อย่าไป ทำนอกสเปคของเครื่องยนต์มากนะครับเพราะว่าถ้าเราทำนอกสเปคเนี่ยผลที่ตามมามันจะตามมาทีหลังมันไม่เห็นวันนี้แต่มันจะเห็นวันหน้านะฮะคือพวกนี้เพราะว่าพวกนี้ผมทดลองหมดแล้วนะครับอ่าอย่างพวกเนี้ยเครื่องยนต์อ่ะไม่เป็นไรแต่พอเกียร์บางทีมันรับไม่ได้นึกออกไหมฮะมันรับไม่ได้มันมันจะค่อยสึกหรอไปเรื่อยๆแต่อย่างประมาณนี้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าอ่าถ้าอย่างเป็น อ่าโรงงานเนี่ยเกียร์เนี่ย เขาจะแบกแรงม้าได้อีก ส่วนใหญ่นะเกียร์เดิมๆเขาจะแบกแรงม้าได้อีกได้เป็นร้อย ได้เป็นร้อยนะฮะอย่างเงี้ยแบกแรงม้าได้อีกเป็นร้อยแต่ว่า เราใส่ไปสามสิบเหมือนเราใช้นิดเดียวนะมันก็ยังเหลือๆสบายๆนะครับอ่าอย่างเกียร์ออโต้เดิมๆนะครับมันจะพังอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยม้าถ้าเป็นเครื่อง หนึ่ง เจ อะไรประมาณนี้นะฮะสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบอ่าแต่ของเดิมมาสองร้อยแปดสิบม้ามันไม่พังถ้าถ้าสมมติเป็นอย่างเงี้ยเรามาจูนเราเพิ่มไปสักสามสิบม้า เป็นสามร้อยยี่สิบอะไรอย่างงี้ก็ยังสบายๆเหลือๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีที่สุดนะฮะดีที่สุดอย่าไปทำเยอะนะครับประมาณเนี้ยคือใช้งานยาวๆนะครับอ่ะวันนี้จบอีกหนึ่งคันนะครับสมบูรณ์แบบ รีโวนะครับ เดี๋ยวมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับแรปเตอร์แรปเตอร์เตรียมนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับโอเคครับ